สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน เดินชมเมือง Channel คลิปนี้ ขอพามารีวิว ตลาด ย่านเยาวราชนะครับ เป็นตลาดช่วงเย็น นะท่านผู้ชมดูแล้วคึกคืนมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมหลบรถแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นตลาดช่วงคืนนะครับ มีการแห่มังกรด้วยนะครับ เป็นตลาดของกินนะท่านผู้ชม นะครับ เป็น สีสัน นะครับ คนเดินเยอะมากเลยนะครับ นี่มีการแห่ มังกรเล็ก นะครับ นะครับ บรรยากาศ คึกครื้นท่านผู้ชมนะครับบรรยากาศคึกครื้นมากมีทั้งของกิน นะครับมีทั้ง แสงสีเสียงนะครับท่านผู้ชม เส้นนี้ นะครับท่านผู้ชม ท่านใดว่างก็แวะมาได้เลย นะครับ เป็น ร้านอาหารเยอะมาก นะครับย่านนี้ นะครับ นี่ ก็มีไปจนถึงชนเยาวราชเลยนะครับท่านผู้ชม ก็มีของกินเยอะนะครับ ตลอดซอยเลย นะครับ ก็เดี๋ยวผมพารีวิว เพราะช่วงเย็นน่ะที่เนี่ยเป็นช่วงไฮไลท์ เพราะว่าจะมี ทั้งชาวต่างชาตินะครับ ชาวไทย แล้วก็ชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับ จะมา หาของกินนะครับ เพราะย่านนี้เป็นย่านแบบ ธุรกิจเนาะนักธุรกิจก็จะมา หาซื้อของกินนะครับ เพราะของกินอร่อยเยอะนะท่านผู้ชม นะครับ ของกินอร่อยเยอะเนี่ยนั่งกินกันแบบชิลๆนะครับ ชิลๆนะครับ เป็นชาวต่างชาติ แต่ชาวต่างชาติจะเยอะนะท่านผู้ชม นะครับ นี่ เต็ม ทุกร้าน นะครับ เต็มทุกร้านนี่ นะครับ เต็มทุกร้านเลย นะครับ แต่ว่าช่วงเนี้ย เขายังจะให้รถผ่านอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเย็นกว่านี้รถน่าจะไม่ให้ผ่านละนะครับท่านผู้ชม นะครับ เราไปรีวิวกันต่อ คือย่านเนี้ยเยาวราชเนี่ย ถ้าจะมาต้องมาช่วงเย็นนะท่านผู้ชม ช่วงเย็นเป็นต้นไป นะครับ ของกินเยอะมากนะครับ ชาวต่างชาติ ก็เยอะ นะครับ ชาวไทยก็เยอะ ชาวไทยเชื้อสายจีนก็เยอะเช่นกัน นะครับ ทั้งสองฝั่งนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมพารีวิวอ่ะ ฝั่งนู้นก็มี นะครับนู่น ไชน่าทาวน์เมืองไทย นะครับ นี่ นะครับไชน่าทาวน์เมืองไทยนะครับ นี่ นะครับไปเราไปรีวิวกันต่อ นะครับของกินเนี่ยก็คือบางท่านน่ะ ต้องจองเลยนะท่านผู้ชม ชาวต่างชาติเดินเนี่ยริมกินริมแบบริมถนนอย่างนี้เลยอ่ะ นะครับ ก็มีหลายร้านนะครับบางร้านเหมือนฝั่งนู้นนะ ต้องแบบ จองโต๊ะกันเลยบางร้านนะครับของกิน นะครับเหมือนดูฝั่งนู้นเห็นไหมท่านผู้ชม จะ ต้อง ไอ้นี่เลยแต่ว่าถ้ามาที่เนี่ย เยาวราชเนี่ยต้องเกาลัดนะท่านผู้ชม นี่ ร้านเกาลัด ที่นี่เกาลัดจะดังแต่ว่าร้านไหนที่เป็นไฮไลท์เนี่ย ผม <laughs> ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับ แต่ยุคเก่าๆเนี่ยจะมี เจ้ท่านมาซื้อแต่ก็ไม่เคยถามว่าร้านไหนเนาะท่านผู้ชม ครับ นี่ฝั่งนู้นก็จะมีเยอะนิดนึงร้าน Double Dog นะครับมันเป็นร้านชานะผู้ชม เดี๋ยวผมพา ข้ามไปดู มันเป็นร้านชานะร้านนี้คนต่อแถวกันแบบ เนาะ นี่ เยอะมากเลยอ่ะ ไม่ใช่ต้องขออภัยท่านผู้ชมอันนี้เป็นร้านหมึกย่าง นี่ เป็นร้านหมึกย่างต้องรอกันเลยนะท่านผู้ชม นี่ต้องรอกันเลย ปั้นจีนยักษ์ ของกินเยอะมากเยาวราชท่านผู้ชม นะครับของกินโอ้โห ช่วงเย็นเนาะ แว่งก็แวะมาได้เลยนะครับท่านผู้ชม ครับ นี่ ของกินแบบ full option นะครับ ครับ ของกินเยอะมาก ครับส่วนคลิปนี้ผมก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้เนาะท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ